ครับก็เรียงไอ้รูบิกงูนะครับเป็นเส้นตรงก่อนนะครับ1 2 3 4อันนี้เป็นเส้นตรง5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะเรียงให้ได้ลักษณะแบบนี้แล้วก็เริ่มนับนะครับที่ ตัวที่เป็นเส้นตรงนะครับ1 2 3 4 5 6 6ปั๊บเอาตรง6เนี้ยขึ้น6เนี่ยยกขึ้น ยกขึ้นเสร็จปุ๊บก็เอา นี่เอานี้เอาลงมาคู่กันเอาเสามาคู่กันอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ดัดไอ้นี้ออกไปข้างนอก แบะไปข้างนอกจะเป็นท่านี้ เสร็จแล้วก็ยกเสาขึ้น เสร็จแล้วก็เอานี้เป็นจุดหมุนจับสีขาวไว้ บิดเข้ามาทั้งหมดบิดเข้ามาฟับ เป็นท่านี้นะครับเสร็จแล้วก็เอาเสาลง เสร็จแล้วก็นะครับ ยกอย่างนี้ ถือไว้ในมือนะครับ แล้วก็บิดอันนี้ลงบิดทางซ้ายลงมาหน่อยหนึ่ง ครับจะเกิดลักษณะ นี่นะครับจะเป็นขาดำขาวดำขาว ดำขาวดำขาวนะครับ ก็ให้เอาสีดำตัวเนี้ย เอาสองอันเนี้ยเอาสีดำเนี้ยบิดเข้ามาหาตัวนี้นะครับบิดสองอันเลยพร้อมกันจับคู่บิดฟืบ เข้ามาแล้ว นะครับ ต่อไปเราจะทำการหมุนไอ้ สีดำเนี่ยนะครับหมุนตามเข็ม นะครับ สองครั้งนะครับเริ่มหมุนนะครับ หมุนทั้งยวงนะครับหมุน หมุนนับหนึ่งนะหมุนละหนึ่งนะครับ หมุนอีกทีหนึ่ง สองนะพอสองเสร็จปุ๊บ นะครับจะเห็นแกนสีขาวสามอันนี้นะครับ ขาวดำขาวก็เอาหุบเข้ามาข้างใน แค่นี้เองนะครับ ไอ้พวกนี้หุบเข้ามาข้างในแต่ไอ้พวกนี้เอาขึ้นข้างบน แกนหุบเข้ามาข้างในนะครับแต่พวกนี้ เอาอยู่ข้างบนไว้ก่อนเอาอยู่ข้างนอกนะครับ ครับเสร็จแล้วก็เอาทั้งหมดเนี้ยที่ยังเหลืออยู่เนี่ย หมุนขึ้นข้างบนยกขึ้นข้างบน ยกขึ้นบน ให้ตั้งอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ เราก็จะเอา สีขาวเนี้ย ให้มาวางอยู่บนสีน้ำตาลนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็บิดมาวางให้มันได้
แล้วก็ดูว่าการคลายตัวของหูรูดดีหรือเปล่านะครับมีโรคอื่นซ่อนอยู่หรือเปล่าเนี่ยครับก็จะมีเครื่องนี้นะครับก็จะเป็นการใส่สายทางจมูกลงไปนะครับแล้วก็วัดว่าการบีบตัวของหลอด
นะครับ วางสีขาววางนะเอาสีขาววางบนหัวนี้
การบีบตัวของหลอดอาหารนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ
นะครับ และด้านบนตรงนี้นะครับเราต้อง หางยกไว้ข้างบน ข้างบนนี้ต้องเรียบนะครับเรียบ เสร็จแล้วก็จะเอา สีขาวเนี้ย มาวางกับตัวนี้นะครับแล้วก็หน้านี้มาชิดหน้านี้ หน้านี้มาชนกันส่วนหน้านี้เอาลงล่างหน้านี้เอาลงล่างนะครับโดยที่เราโยกแกน โยกมาโยกทั้งแกนมาโยกมาพร้อมกัน1 2 3ดึงมาตรงกลางมันติดโยกมาทางซ้ายเอาลงไปขบด้านล่างนะครับเนี่ยเข้าล็อกเห็นไหม เข้าล็อกขาลงนี่นี่ลงนี่ฟับ นะครับ นี่ก็จะเกิดเนี่ยนะเป็นท่านี้ แล้วก็อันนี้ก็บิดกลับเข้ามานะครับ บิดกลับเข้ามานะครับ อันนี้ก็เข้ามานี้ นะครับนี่ก็บิดกลับเข้าไป ก็อันจบ